สวัสดีค่ะ ดิฉันศิริลากาดนอก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญทุกท่านมารู้จักวัฒนธรรมการทอผ้าของพี่น้องชาวอำเภอประทาย โดยใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์ในการคิดค้นลายอัตลักษณ์ช่อดอกเข่งอำเภอประทาย เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภาสกรพิทักษ์นะครับ ภูมิลำเนาเป็นคนบ้านคึมยะนางตำบลวังไม้แดงอำเภอประทายนะครับ เป็นหนึ่งใน คณะกรรมการผู้ร่วมออกแบบสร้างสรรค์ลายอัตลักษณ์อำเภอประทายคือลายช่อดอกเค็งนะครับ โดยเริ่มต้นจากดำริของท่านนายอำเภอประทายนะครับ ท่านสรนิตเหล่านิน พร้อมกับทางร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอประทาย ยังไงจะให้ ภูมิปัญญาที่เป็นสิ่งที่ชาวอำเภอประทายเราถนัดอยู่แล้วคือเทคนิคการมัดหมี่ ออกมาเป็นผืนผ้าในลักษณะว่าเป็นผ้าของประทาย ช่อดอกเค็ง กับอยากจะได้เป็นลักษณะทางของสิ้นขั้นโบราณที่มีในทุกตำบลทุกพื้นที่ของอำเภอประทาย ได้เอาอัตลักษณ์ของอำเภอประทายก็คือ 1 ดอกเค็งดอกเค็งมาจากไหนมาจาก เดิมอำเภอประทายของเราตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านดงเค็ง จึง มีความรู้จักกันมาว่าดงเค็งคือหนึ่งในชื่อของอำเภอประทาย ดอกเค็งจึงเกิดเป็นไอเดียในการออกแบบ ลวดลายในครั้งนี้ขึ้นมาเป็นองค์ประกอบหลักในหมี่ลายช่อดอกเค็งนี้ นอกจากนั้นยังมีลายกำแพงบริเวณเชิง ด้านล่างของผ้าสิ้นนะครับ ก็คือเป็นลายเชิงกำแพงอิฐหินโบราณมาจากไหนมาจากคำว่าประทายคือแปลว่าป้อมปราการ หรืออีกอย่างหนึ่งคือแนวกำแพงหินในบริเวณของปราสาทหินนางรำตำบลนางรำอำเภอประทายของเราก็เกิดขึ้นมาเป็นหนึ่งไอเดีย นอกจากนั้นในส่วนของหมี่ขั้น หรือ ส่วนที่เป็นขั้นเครื่อง จะยังมีลักษณะของลายปลาซิวน้อยปลาซิวคืออะไรเป็นลายผ้าโบราณที่บ่งบอกอัตลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั้นๆ เราอำเภอประทายมีแหล่งน้ำที่สำคัญของอำเภอประทายก็คือบึงกระโตนลำสะแทบนะครับ ที่เป็นสายเลือด หล่อเลี้ยงเกษตรกรรมของชาวอำเภอประทายออกมา จึงให้สัญลักษณ์ของปลาซิวในช่วงของหมี่ขั้นเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของชาวอำเภอประทายของเรา ครับผมครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เรารู้จักที่มาของช่อดอกเค็งกันแล้ว เรามารู้จักพลังขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อำเภอประทาย โดยท่านนายอำเภอสรวิทย์เหล่านินกันค่ะ
ครับอำเภอประทายนะครับก็ได้สนับสนุนนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ โดยอำเภอประทายเราได้จัดทำ ผ้าลายอัตลักษณ์ของอำเภอประทายนะครับ ซึ่งอำเภอประทายเรามีผ้าไหมนะครับ มีกลุ่ม ทอผ้าไหมอยู่ทุกตำบลนะครับ แล้วก็อำเภอประทายเราก็ขึ้นชื่อเรื่องของผ้าไหมนะครับ เราได้มีแนวความคิดที่จะสร้างผ้าลายอัตลักษณ์ของอำเภอประทายที่ชื่อว่าลายช่อดอกเค็งนะครับ
อันนี้ผ้าทอลาย
โดยการ ระดมนะครับกลุ่มต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะครับ กลุ่ม ทอผ้านะครับ กลุ่มสภาวัฒนธรรม กลุ่มกิ่งกาชาดต่างๆ มาระดมกันคิดว่าเราจะออกแบบลายผ้าอะไรนะครับ ก็เลยตกผลึกเป็นลายช่อดอกเค็ง ซึ่งลายช่อดอกเค็งก็มีที่มาจากอำเภอประทายเรามีต้นเค็งหรือต้นนางดำเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากซึ่งในผ้าลายช่อดอกเค็งก็จะมีความหมาย ที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของอำเภอประทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบึงกระโตนนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ ป้อมปราการที่เป็นที่มาของชื่ออำเภอประทายเรานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ที่มาของผ้าลายช่อดอกเค็งนะครับ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนมีความเข้มแข็ง โดยเฉพาะการเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่ม ทอผ้านะครับ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการสนับสนุนสินค้าโอท็อป ของอำเภอประทายเราด้วยนะครับ ก็ความต้องการของอำเภอประทายเราก็ต้องการที่จะ ยกระดับนะครับ ผ้าไหมให้คนอำเภอประทายรู้จัก คนจังหวัดนครราชสีมาเราได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราต้องการทางด้านวิชาการ เราต้องการทางด้านการตลาดนะครับ ซึ่งอำเภอประทายเราก็ได้ทำเรื่องของ การส่งเสริมนะครับ สนับสนุนให้คนอำเภอประทายเราได้หันมาสวมใส่ผ้าไทยหรือลายช่อดอกเค็งเนี่ยนะครับ ทุกวันศุกร์อันนี้ก็เป็นนโยบายของอำเภอประทายนะครับ ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ สนับสนุนนะครับ ผ้าลายช่อดอกเค็งของอำเภอประทายให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายต่อไปครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอท่านสรวิทย์เหล่านิน ที่มามีรายช่อดอกเค็งให้พวกดิฉันพวกกลุ่มผ้าไหมนี่มีรายได้เกิดขึ้นเป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ